การจะออกแบบกิจกรรมแต่ละครั้งเนี่ย วิธีการกระบวนการว่าเอ๊ะงานวันนั้นจะเป็นกิจกรรมนั้น
อือ
งานวันนี้จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนี่วิธีการกรรมวิธีเป็นยังไงครับกว่าจะคลอดกิจกรรมแต่ละกิจกรรมออกมาได้
อืม คือทางกลุ่มเนี้ยเราเราใช้วิธีการประชุมแต่ละแต่ละสัปดาห์เราก็จะมีประชุมกลุ่มใช่ไหมครับกลุ่มใหญ่ก็จะมีการประชุมกลุ่มในแต่ละสัปดาห์เราก็จะมีการวางแผนว่าเออกิจเอ่อสัปดาห์นี้วางแผนว่าจะทำอะไรแล้วก็นอกจากวางแผนแล้วก็มาประเมินสิ่งที่ผ่านมาใช่ไหมครับบทเรียนที่ผ่านมาเวเวลาเราก็จะทำอะไรเนี่ยเราก็จะดูว่าเออช่วงเนี้ย ประเด็นอะไรที่มันต้องทำมันต้อง ไม่ได้เลยเสียทีเดียวอะไรเงี้ยเช่นเอ่อพี่ไป planking สมมุติว่าพี่ไป planking ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ คือนอกจากกระแสกระแส ปัจจุบันที่มีคนทำท่า planking ใช่ไหมครับ จุดติดในสังคมไทยเป็นกระแส มากๆเนี่ยก็เราคิดว่า สิ่งหนึ่งเนี่ย ก่อนหน้านั้นน่ะมันมีการการ planking โดยคนเสื้อแดงหรือคนที่เป็นคนที่เรียกร้องให้สังคมมองเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์คุณค่าของคนเนี่ย มาแล้วช่วงหลังสลายการชุมนุมนะครับ
อ๋อคือ planking เนี่ยไม่ใช่เพิ่งมามีเมื่อเมื่ออ่าวันที่ที่เพิ่งชุมนุมกันไป คือเคยทำกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
อ่า ใช่อาจจะไม่เป็นอาจจะไม่เป็นหมู่หรือเป็นโดมิโนนะครับแต่เคยมีเป็นหมู่นะครับจำผมจำโทษทีที่จำไม่ได้อาจจะเป็นวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่มี planking หมู่นะครับแต่อาจจะไม่เป็นท่าเหยียดตรงแบบไม้กระดานใช่ไหมครับ
ครับ
อาจจะไม่ถูกอาจจะถูก <laughs> โต้แย้งว่าคุณทำไม่ถูกมาตรฐานนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แต่ว่านี่คือ planking ที่เกิดจากธรรมชาติไม่ได้เกิดจากความสนุกนะครับคือถ้าเกิดเราไปสังเกตอารมณ์ของคนที่คนเสื้อแดงที่ทำ planking หรือป้าๆเสื้อแดงต่างๆเนี่ย คือมันไม่ไม่ขำครับไม่มีขำนะครับเขาทำไปแล้วบางคนร้องไห้นะก้มหน้าไปเนี่ยร้องไห้เมื่อวันที่สิบเก้าเนี่ยยังมีคนร้องไห้อยู่เลยแม้กระทั่งผ่านไปหนึ่งปีหนึ่งเดือนแล้วยังมีคนร้องไห้อยู่เลยนะครับคือมันไม่ใช่ เอ่อมันเป็นกิจกรรมรำลึกมันไม่ใช่กิจกรรมล้อเลียนนะครับคือถ้าเกิด planking ในกระแสหลักเขาเป็นการล้อเลียนใช่ไหมครับ
ครับ
ล้อเลียนคนที่เสียชีวิตฮะ
เมื่อสักครู่พูดถึงกลุ่มที่มาร่วมนะครับ
อืม
ทีนี้บางคนก็ดูรายการนี้ได้ยินคำว่า planking planking ที่ว่าเนี่ยมันไปยังไงมายังไงไอ้คำนี้ถ้าจะสื่อสารให้เข้าใจโดยทั่วกัน
ถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วยนะครับก็คือน่าจะเราน่าจะรับมาจากต่างประเทศต่างประเทศก็จะมีท่า ตอนนี้มันมันบิดเออมันมีหลายหลายอย่างในโซสังคมโซเชียล new social network ใช่ไหมครับในพวก Facebook หรือ Twitter อะไรเงี้ยก็ทำท่าตัวเองแล้วก็ถ่ายใช่ไหมครับ มันมีมันมีที่บางประเทศไปถ่ายในท่าที่ไทยในสถานที่ที่แปลกๆที่ไม่อาจจะไม่ไม่คิดว่าเอ้ยคุณไปทำถ่ายได้ท่าแบบนี้ใช่ไหมครับ บางบางที่ก็มีตกมาเสียชีวิตตกจากตึกมาเสียชีวิตก็มีแล้วเราก็รับรับมาเนี่ยเออเป็นกระแสมาจุดติดคือบางทีบางทีมันไม่ได้ไม่ใช่แค่ การทำท่าสนุกขำๆเดียวบางบางคนก็เอาไปใช้ในทางธุรกิจใช่ไหมครับไป planking หน้าหน้าป้ายโฆษณาใช่ไหมครับอย่างเช่นคุณชูวิทย์ใช่ไหมครับอันนี้พูดพูดได้ว่า
ได้ครับ
คุณชูวิทย์ก็เอาไป planking ใช่ไหมครับว่าหลังจากที่เขาล้มอยู่ที่สุราษฎร์ใช่ไหมครับแล้วแล้วเจ็บหลังใช่ไหมครับท่าท่าที่เขาเจ็บหลังบนเตียงเนี่ยแล้วก็ไป planking อีกทีหนึ่งบนบนราวราวสะพานถ้าถ้าจำไม่ผิดครับในในโลกอินเทอร์เน็ตเราก็จะเห็นนะ ก็เนี่ยก็กระแสก็ตุดติดนะครับในโดยเฉพาะในบรรดาวัยรุ่นนะครับที่มี เรียกว่า New Social Network ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Twitter พวกนี้ครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้ข่าวว่าทางกลุ่มประกายไฟเนี่ยจะไปร่วมไปจัดกันก็คือการแต่งกายแบบเป็นชุดผีเนี่ยนะคะ
อืมครับ
ในวันพรุ่งนี้ไปฟังคุณอภิสิทธิ์เรื่องนี้เรื่องราวเป็นยังไงคะความจริงแล้วเนี่ย
อ๋อคือเดิมทีเดียวเนี่ยก็อันนี้อาจจะเล่าปูเนี่ยก็คือเอ่อวันที่วันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือคาดว่าน่าจะเป็น สื่อก็ผมก็ให้สัมภาษณ์ไปว่าเออเขาถามว่าเออวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบสามเนี่ยจะไปทำกิจกรรมอะไรไหมเขาบอกว่าเออมีความเป็นไปได้คือน่าสนใจว่าอาจจะมี เอ่อเรื่องของการไปแต่งหน้าล้อเลียนไม่ใช่หน้าแต่งหน้าหน้าชุดผีนะครับไปฟังคุณอภิสิทธิ์ พูดปราศัยครับ ไป jamming คือไปไป jamming อยู่กับคนทั่วไปในในที่ที่ชุมนุมนะครับแต่ว่า บอกว่าเออเรายังไม่ยังไม่ได้เป็นมติของกลุ่มยังไม่ได้อะไรเงี้ยก็แต่ว่าจะสื่อเอาไปบอกว่าเหมือนกับว่าเราจะทำแล้วอะไรเงี้ยแต่เรามาคิดดูแล้วว่าเออเราก็คิดว่า เพื่อหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยง นะครับเพราะว่าดูเหมือนกับว่าการที่ไปจัดเวทีตรงนั้นน่ะคุณอภิสิทธิ์ก็มีเป้าหมายที่ ที่ไม่ได้ไม่ได้นำไปสู่ความราบรื่นในการบริหารงานต่อไปในอนาคตใช่ไหมครับ คือเราก็ต้องการที่หลีกเลี่ยงการปะทะเราก็จะไปจัดอยู่ที่หน้าวัดปทุมนะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าใช่คุณมาปราศัยเนี่ยในขณะที่คุณยังไม่เคยขอโทษใช่ไหมครับ ประชาชนที่เสียชีวิตภายใต้การบริหารงานของของรัฐบาลของคุณเนี่ยครับการบริหารงานก็คือคุณก็ต้องแบบดูแลความสงบสุขความเรียบร้อยของประชาชนรวมถึงชีวิตของประชาชนมีประชาชนที่เสียชีวิตนะครับใน ภายใต้การบริหารงานของคุณเนี่ยแต่ คุณยังไม่ได้ขอโทษหรือว่าไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เราก็จะมาแสดงตนว่าเออมันมีมันมีคนที่เสียชีวิตนะตรงนี้นะอย่าลืมนะไม่ใช่มีแค่เรื่องที่คุณจะพูดเรื่องการ เผาเรื่องของอะไรเนี่ยซึ่งมีข้อก็ยังมีข้อถกเถียงว่าการเผาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเป็นผลของผู้ชุมนุมอย่างเดียวใช่ไหมครับมันมีข้อมูลข้อโต้แย้งอีกเยอะแยะมากมายที่ มันไม่ยืนยันว่าผู้ชุมนุมเนี่ยจริงๆแล้วผู้ชุมนุมเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเผาซะด้วยซ้ำไปนะฮะ
มันจะเกี่ยวกับข่าวที่บอกว่าในวันพรุ่งนี้อาจจะเกิดการสร้างสถานการณ์อะไรกันขึ้นมาไหมคะก็เลยย้ายกันไปทำกิจกรรมกันที่วัดปทุม
อ่าก็นั่นนะครับส่วนหนึ่งคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เรา กังวลเรื่องของความปลอดภัยของคนที่ร่วมกิจกรรมของเราเป็นอันดับต้นเลยครับก็เพราะว่าถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ก็ก็ลำบากใช่ไหมครับแล้วก็เข้าทางคืออาจจะเข้าทางกลุ่มการเมืองการใดกลุ่มการเมืองใดกลุ่มการเมืองหนึ่งเพราะว่า ก็เป็นเรื่องน่าแปลกว่า หลายหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอภิสิทธิ์คุณอภิสิทธิ์เนี่ยไม่เคยมาที่จะมาพูดบริเวณนี้เลยแต่ทำไมต้องมาพูดตอนช่วงนี้ในช่วงที่ถ้าหากจะพูดตรงๆก็คือในช่วงที่กระแสของของเขานะครับเมื่อเปรียบเทียบกับคู่ต่อสู้เนี่ย เออสู้ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ทำไมเลือกมาทำตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็มีข้อสงสัยอะไรอีกเยอะแยะมากมายเราก็เลยเลือกที่จะย้าย เลือกที่จะไป ปะทะหรือว่าไม่ได้ไปปะทะจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจไปปะทะเพราะว่าการไปร่วมฟังเนี่ยมันก็เป็นสิทธิของเราใช่ไหมครับจริงๆแล้วการ จะว่าไปแล้วคือการคือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปโวยวายคนที่มาประชาชนที่มาเอ่อส่งเสียงหรือมาชูป้ายเนี่ยผมก็ยังนึกว่าตกลงคุณจะมาหาเสียงใช่ไหมครับเสียงประชาชนใช่ไหมครับในขณะที่ประชาชนส่งป้ายส่งเสียงไปเนี่ยแล้วคุณก็ดูว่าเออไม่อยากจะได้รับไม่รับเสียงเหล่านี้ก็แปลกดีเหมือนกันว่าเออในขณะที่คุณมาหาเสียงใช่ไหมครับแต่ประชาชนเนี่ยเอาส่งเสียงไปเนี่ยคุณก็ปฏิเสธแล้วก็บอกว่าเป็นการมาป่วนพวกเขาก็ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยน่าน่าตกใจเหมือนกันว่าเออมีทัศนคติแบบนี้ได้ยังไง
เอาละครับกิจกรรมในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาตามต่อในเบรกหน้าและรวมถึงจะมองไปข้างหน้าด้วยนะครับว่าหลังจากนี้อาจจะเป้าหมายใกล้ๆสามกรกฎาคมประกายไฟมีอะไรในช่วงเลือกตั้งหรือหลังจากนี้เป็นอย่างไร พักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาสนทนาต่อในช่วงหน้าครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการที่นี่ mv5 ในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ พูดถึงประเด็นในวันพรุ่งนี้นะคะ หลายคนก็มีความเป็นห่วงวิตกกังวลกันว่า
ครับ
เอ๊ะ การที่คุณอภิสิทธิ์จะไปปราศัยใหญ่กันที่ราชประสงค์เนี่ย มันจะยิ่งเป็นการเติมเชื้อไฟหรือว่าเติมปัญหาความขัดแย้งให้ยิ่งลุกลามบานปลายมากขึ้นไปอีกหรือเปล่า
ครับ
ส่วนตัวทางคุณเทวฤทธิ์เนี่ยมองประเด็นเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
คืออ่าแน่นอนอย่างที่บอกไปเมื่อเบรกสักครู่ใช่ไหมครับว่า เอ่อคือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยในขณะที่ตอนนั้นน่ะถ้าเรายังจำกันได้ถ้าเรายังไม่ไม่ลืมใช่ไหมครับตอนที่ปีห้าหนึ่งเนี่ยตอนที่เขาเป็นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย คือมาตรฐานคุณอภิสิทธิ์เนี่ยสูงมากนะครับสูงมากช่วงหลังสั่งสลายการชุมนุมเอ่อ ของกลุ่มพันธมิตรนะครับวันที่เจ็ดตุลาใช่ไหมครับหลังจากนั้นวันที่เก้าตุลาทันทียังไม่มีกระบวนการในการสอบสอบสวนข้อเท็จจริงอะไรนะครับคุณอภิสิทธิ์เรียกร้องให้รัฐบาลลาออกเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบนะครับแต่มาในทางกลับกันมาสู่รัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ย หนึ่งปีนะครับอันนั้นคือ เอ่อถ้าพูดถ้าคิดให้เยอะๆหน่อยนะครับก็คือเอ่อสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับสองวันใช่ไหมครับสองวันสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับแต่นี่หนึ่งปีนะครับหนึ่งปียังไม่ได้ยิน ยังไม่หลุดปากความรับผิดชอบมาเลยนะครับในขณะที่เนี่ยวันที่ ยี่สิบสามเนี่ยมิถุนาเนี่ยก็ ยังจะไปถ้าตามภาษาชาวบ้านนะครับเขาเรียกว่าไปปัสสาวะรดหลุมศพนะครับ เรียกว่าไปปัสสาวะรดหลุมศพก็คือจุดนั้นเป็นจุดที่มีผู้เสียชีวิตนะครับคุณอภิสิทธิ์ก็พูดว่าตรงนั้นไม่มีใครเสียชีวิตนะครับจริงๆแล้วก็มีนะครับอันนี้เฉพาะข้อมูลที่เห็นเห็นก็คือในตรงเซ็นทรัลเวิลด์นะมีคนที่เสียชีวิตต้องขอโทษที่จำชื่อไม่ได้เป็นผู้ชายนะครับอายุเป็นวัยรุ่นนิดหน่อยครับคือไม่มีไม่ใช่ผู้เสียชีวิตไม่ใช่มีแค่ตรงวัดปทุมอย่างเดียวนะครับตรงเซ็นทรัลเวิลด์ตรง ไอ้ ตรงแยกศาลาแดงก็มีนะครับไล่ลงมาไล่ไล่เรียงลงมาตอนที่ทหารเข้ามาปฏิบัติ ปฏิบัติการนะครับคุณอภิสิทธิ์ก็ยังบอกอีกว่าทหารไม่มีการเคลื่อนกำลังในขณะที่ ไอ้ที่คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงก็สอบทหารก็ให้ปากคำว่าทหารมีการเคลื่อนกำลังจริงนะครับอยู่หน้าวัดปทุมก็ทำจริงนะครับมีการยิงจริงก็มีนะครับอันนี้คือปากคำของทหารจริงแต่คุณอภิสิทธิ์ก็ยัง ยังเขาเรียกว่าอะไรภาษาวัยรุ่นก็คือ ขออนุญาตนะครับแถนะครับแถไปเรื่อยนะครับคือสี่ข้างอาจจะแสบๆคันๆไปแล้วตอนนี้นะครับทีนี้ เรากลับมาดูว่า ไอ้วันที่ วันที่ยี่สิบสามเนี่ยมันเป็นการ ที่คุณอภิสิทธิ์จะไปเนี่ยมันเป็นการเติมเชื้อไฟหรือไม่อย่างไรครับผมเห็นสิ่งหนึ่งที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยพยายามที่จะโจมตีโจมตีฝ่ายตรงข้ามโดยการสร้างตรรกะว่าคนที่ไม่พอใจรัฐบาลระหว่างการหาเสียงทั้งหมดนะครับคือนคือคนเสื้อแดง คนเสื้อแดงทั้งหมดคือนปช คนแล้วก็นปชทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของพรรคเพื่อไทยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นนะครับ คนไม่พอใจกับการบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้ เยอะมากนะครับคือดังนั้นแสดงว่าพรรคเพื่อไทยมีมวลชนเยอะมากจะเรียกว่าเกือบทั้งประเทศก็ได้คือเราไม่ต้องเราต้องไม่ลืมนะครับว่ามันไม่ใช่เพียงแค่การสลายการชุมนุมอย่างเดียวที่สร้างไม่พอไม่พอความไม่พอใจกับประชาชน ที่มีต่อรัฐบาลชุดนี้ใช่ไหมครับ ตั้งแต่น้ำท่วมซ้ำซากนะครับเอาเล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนมโรงเรียนใช่ไหมครับเรายังถ้าเรายังจำกันได้เรื่องนมโรงเรียนที่มีการปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันในช่วงนั้นใช่ไหมครับภายใต้รัฐบาลชุดนี้น้ำท่วมซ้ำซากนะน้ำท่วมแล้วท่วมอีกนะครับคือปัจจุบันเนี่ยน้ำไม่ได้ไหลตามแรงโน้มถ่วงของโลกแล้วใช่ไหมครับคือมันไหลตามอำนาจในการเปิดปิดประตูน้ำใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันแต่นะการมันขึ้นอยู่กับการบริหารงานของรัฐบาลหรือขององค์กรต่างๆที่มีอำนาจในสังคม